ข้อความเรียกรับเงินโดยอ้างเป็นสินน้ำใจถูกทยอยส่งผ่านข้อความแชทไลน์ไปยังคนไร้สัญชาติในอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่อย่างน้อย 7 คนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ผู้ส่งถูกระบุว่าเป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานทะเบียนอำเภอคนหนึ่งอ้างว่าเป็นข้อแลกเปลี่ยนช่วยให้ขั้นตอนการขอลงรายการสัญชาติไทยเร็วขึ้น หนึ่งในผู้เสียหายบอกว่าถูกเรียกรับเงิน 50,000 บาทก่อนเพิ่มเป็น 60,000 บาทในภายหลังโดยอ้างว่าต้องนำไปแบ่งบุคคลที่มีตำแหน่งสูงกว่าทั้งในระดับจังหวัดและส่วนกลาง
แกก็บอกว่าประมาณเท่านี้นะ ต้องให้ทางอำเภอแล้วก็ให้หน่วยงานอื่นๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวแกจะไปจัดสรรปันส่วนเองอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็บ่ายเบี่ยงที่จะให้อะค่ะแกก็อ้างเรื่องว่า เดี๋ยวเอกสารไม่ไปนะอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเขาไม่ทำให้นะอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าจะชะลอเอกสารไว้อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาชะลอจริงไหม
ชะลอจริงค่ะ ตามหลักก็ มันจะอยู่ใช้ในเกณฑ์ประมาณ3 เดือนค่ะในการพิจารณานะคะ แต่ว่าเราโทรไปติดต่อไปก็ไม่ค่อยแบบมีอะไรคืบหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
หลักฐานการโอนเงินเป็นของผู้เสียหาย2คนรายแรกโอนเงิน 10,000 บาทในเดือนมีนาคมอีกคนโอนเงิน 23,000 บาทในเดือนสิงหาคมเข้าในบัญชีส่วนตัวของเจ้าหน้าที่คนเดียวกัน ในอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่สั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเพื่อส่งรายงานให้จังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่วันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมาส่วนปลัดอำเภอที่ถูกนำชื่อไปแอบอ้างได้เข้าแจ้งความกับตำรวจไว้แล้ว เบื้องต้นอำเภอสะเมิงตรวจสอบย้อนหลังจากรายชื่อผู้ที่ขอลงรายการสัญชาติไทยพบว่าพฤติกรรมเรียกรับเงินโดยติดต่อผู้เสียหายผ่านทางไลน์เริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีผู้ถูกเรียกรับเงิน 7 คนพบหลักฐานการจ่ายเงิน 2 คนที่เหลือไม่พบการจ่ายเงิน ขณะนี้เจ้าหน้าที่คนดังกล่าวลาออกจากงานแต่นายอำเภอสะเมิงยืนยันว่าการสอบสวนยังดำเนินต่อไปหากพบว่ามีความผิดต้องถูกดำเนินคดี
ทางวินัยเนี่ยสามารถเอาผิดย้อนหลังได้ครับก็คือเบื้องต้นคือเจ้าตัวก็ขอลาออกไปตั้งแต่อาทิตย์ก่อนคือจังหวัดก็อนุมัติให้ลาออกแล้วแต่ว่ากระบวนการทางวินัยก็ดำเนินการต่อครับถ้ามีความผิดเข้าวินัยร้ายแรงก็จังหวัดสามารถมีคำสั่งไล่ออกได้ส่วนทางอาญาเนี่ยสามารถดำเนินคดีทางอาญาได้ อยู่แล้วครับถ้ามีความผิด
ที่ปรึกษากรมสอบสวนคดีพิเศษด้านการอำนวยความยุติธรรมมองว่าจำเป็นต้องตรวจสอบว่ามีเจ้าหน้าที่ระดับสูงเกี่ยวข้องหรือไม่
อย่างแรกที่จะต้องบอกกล่าวกันก็คือเรื่องของการกวดขันเคร่งครัดให้มากขึ้น ในขณะเดียวกันนะครับ ก็ต้องไปพิจารณาในรายละเอียดนะให้ได้ข้อจริงว่ามีเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องโดยแท้จริงหรือไม่ ซึ่งถึงแม้ว่าคดี ที่ผ่านมาจะมีการปฏิเสธว่าเป็นการกระทำความผิดของเจ้าหน้าที่เพียงคนเดียว อันนี้ก็เพียงแค่รับฟังไว้ แต่ว่าในการสืบสวนเราก็เชื่อมั่นว่าเราน่าจะมีหลักฐานอื่นๆโยงไปหา เจ้าหน้าที่ที่มีการอ้างถึงหรือเกี่ยวข้องครับ
ล่าสุดจังหวัดเชียงใหม่ออกประกาศเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมาให้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับในสำนักทะเบียนอำเภอและสำนักทะเบียนท้องถิ่นทุกแห่งสอดส่องและกำกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ไม่ให้เรียกรับหรือใช้ตำแหน่งหน้าที่ในการแสวงหาผลประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อม รวมทั้งเร่งเอาผิดกับเจ้าหน้าที่หากพบทุจริตเกิดขึ้นโดยไม่ละเว้น อาทิตย์ โชติสัจจานันท์ ThaiPBS รายงาน